สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปรับแต่งรูปอาหารจานพิเศษให้มีสีสันดูน่ากินแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า Foodie F O O D I E เสร็จแล้วก็ค้นหาครับปึ๊บ อ่านะครับ มันจะเด้งมาที่ตัวแอปเลยนะครับ แตะไปที่ไอคอนเพื่อขยายนะครับผม นะก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแตะที่ติดตั้งครับปึ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานเลยครับผมปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับด้านล่างนะฮะจะบอกว่ายอมรับข้อกำหนดและเริ่มใช้บริการแล้วก็ แตะฟรีไปได้ไปแตะฟรีไปหนึ่งครั้งตรงไหนก็ได้ฮะบริเวณนี้แตะฟรีไปเลยครับปึ๊บ หลังจากนั้นตอบอนุญาตครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชม มาแตะตรงนี้ครับ edit ด้านล่างซ้ายมือ edit แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็อนุญาตครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วมาแตะที่ edit อีกครั้งครับ ด้านล่างซ้ายมือ ปึ๊บ แล้วให้เราทำการเลือกรูปภาพอาหารที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ปึ๊บแล้วก็แตะรูปภาพอาหารที่เตรียมไว้เลยมันก็จะเด้งเข้ามานะครับผม หลังจากนั้นด้านล่างขวามือครับคำว่าแก้ไข เราจะทำการนะครับปรับแต่งรูปภาพใหม่นั่นเอง แล้วเรามาดูตรงส่วนนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยแถบเนี่ยบริเวณเนี้ย ให้คุณผู้ชมปัดนะปัดมาทางซ้ายหาคำว่าอาหารครับ นี่ครับอาหาร เราก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ หลังจากนั้น แถบบริเวณนี้ให้คุณผู้ชม ปัดมาในส่วนบริเวณนี้ครับมันจะมี วาย ยู หนึ่ง วาย ยู สอง วาย ยู สาม วาย ยู สี่ นะครับรวมไปถึง วาย ยู ห้า ในส่วนนี้ผมขอแนะนำเป็น วาย ยู สาม นะครับจะดีที่สุด แตะไปเลยครับ วาย ยู สาม ปึ๊บ เห็นไหมครับนะฮะรูปภาพก็จะเปลี่ยนไปสดใสขึ้นนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ให้คุณผู้ชม สมมติมันอยู่บริเวณนี้ลูกตุ้มลูกตุ้มเนี่ยให้ผู้ชมปัดไปอยู่ขวามือสุดนะครับ โอเคผ่านไปอีกหนึ่งส่วนแล้วอันดับต่อไปเรามาทำการปรับแต่งนะครับตรงนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นฟิลเตอร์นั่นเองนะครับตอนนี้เราทำการปรับแต่งเลย ปึ๊บ แล้วให้คุณผู้ชม ปัดไปทางซ้ายนะครับ นะฮะ แล้วมาเลือกตัวนี้ครับ ความคมชัด อ่าแตะเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนนะครับในส่วนนี้ฮะลูกตุ้มเนี่ยเลื่อนมาขวาสุดเลยครับผมเลื่อนมาเลยขวาสุด เพื่อให้มันคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นแตะเครื่องหมายถูกครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้เอง ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับให้คุณผู้ชม ทำการบันทึกได้เลยครับ นี่ฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นกดปุ่ม Home ออกไปเลย แล้วไปที่ Gallery ครับ Gallery ปึ๊บ นี่ครับด้านล่างนะครับผมมันจะเป็น เขาเรียกว่ารูปภาพที่เราทำการปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมาอยู่ตรงนี้เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ในส่วนนี้ด้านซ้ายมือคือรูปภาพที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนด้านขวามือคือรูปภาพอาหารที่เป็น original หรือว่าดั้งเดิมนั่นเองเราก็แตะเข้าไปครับ ตรงไหนก็ได้รูปภาพหนึ่งปึ๊บ นี่คือ รูปภาพที่เราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปัดไปทางซ้าย นี่คือ original หรือว่ารูปภาพดั้งเดิมนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับผม รูปภาพเก่านะครับจะเป็นลักษณะคือไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราปรับแต่งเสร็จแล้วมันจะสดใสมากกว่านั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาเกี่ยวกับ การทำอาหารนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือวิธีปรับแต่งรูปอาหารจานพิเศษให้มีสีสันดูน่ากินแบบง่ายๆนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ